Skibidi Toilet EP ที่ 65 ก่อนที่จะเล่าถึงเรื่องราวในตอนที่ 65 นี้ ขอแนะนำตัวละครที่เด่นๆกันก่อน เริ่มกันที่ตัวแรก G-Man Skibidi Toilet Decoy ถูกสร้างขึ้นเพื่อเลียนแบบ G-Man Skibidi Toilet เขาทำหน้าที่เป็นตัวหลอกล่อเพื่อหลอกให้ Upgrade Titan Cameraman และ Upgrade Titan Speaker Man ให้มาติดกับดักในตอนที่ 65 จากรูปร่างภายนอก เขาดูเหมือน G-Man Toilet มากจริงๆ แต่ปืนใหญ่เลเซอร์ของเขามีขนาดเล็กกว่า G-Man Skibidi Toilet Decoy กลายเป็นเครื่องจักร ซึ่งควบคุมโดย Skibidi Toilet ที่มีขนาดเล็กกว่า การต่อสู้และความสามารถของ G-Man Skibidi Toilet Decoy มีความสามารถในการต่อสู้ที่คล้ายคลึงกับ G-Man Skibidi Toilet 3.0 ที่เสียหาย โดยสามารถยิงแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาเพิ่มเติมได้ และมันสามารถต้านทานแรงกระแทกและมีความทนทานอย่างมาก โดยสามารถเอาชนะ Upgrade Titan Cameraman และ Upgrade Titan Speaker Man แบบ 1 ต่อ 2 ได้นานกว่า 40 วินาที Jetpack Nail Gunner Police Skibidi Toilet เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ Police Skibidi Toilet ที่เห็นครั้งล่าสุดในตอนที่ 65 จากที่เคยเห็นครั้งแรกในตอนที่ 41 และดูเหมือนว่าจะได้รับการปรับปรุงให้เข้ากับสนามรบของซีรีส์ Skibidi Toilet สมัยใหม่แล้ว รูปร่างและลักษณะของ Jetpack Nail Gunner Police Skibidi Toilet เป็นตำรวจโถส้วมโลหะแบบดั้งเดิม ติดไฟตำรวจและเครื่องบิน Jetpack แถมยังมีปืนใหญ่4กระบอกที่สามารถยิงตะปูออกมาได้ การต่อสู้และความสามารถของ Jetpack Nail Gunner Police Skibidi Toilet สามารถบินได้โดยใช้เครื่องบิน Jetpack เช่นเดียวกับ Jetpack Skibidi Toilet รุ่นอื่นๆ อย่างไรก็ตาม มันมีปืนยิงตะปูที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งมี4ลำกล้อง สามารถยิงตะปูขนาดใหญ่และเป็นสนิมได้ ไตร Artillery Skibidi Toilet เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของ Skibidi Toilet แบบกระจกเฮลิคอปเตอร์ยักษ์ โดยปรากฏตัวครั้งแรกใน Skibidi Toilet 49 ในตอนที่ 65 นี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีการเสริมและปรับปรุงหลายอย่าง เพื่อให้เหมาะกับการสู้รบมากขึ้น รวมถึงเครื่องยิงจรวดบางตัวด้วย สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สามารถขับเคลื่อนการบินของโถส้วมนี้อยู่ที่ด้านหลัง การโจมตีหลักคือเครื่องยิงจรวด ซึ่งดูเหมือนว่าจะใช้เพื่อทำลายล้างสมาชิกพันธมิตรเพียงอย่างเดียว การต่อสู้และความสามารถของไตร Artillery Skibidi Toilet เขาใช้เครื่องยิงจรวด3เครื่องเพื่อเข้าร่วมการต่อสู้ ระเบิดตัวปล่อย2ตัวถูกยึดไว้ที่ด้านข้างของโถส้วม ในขณะที่ระเบิดตัวปล่อยตัวที่3ถูกยึดไว้ใต้โครงของโถส้วม ปืนกลแต่ละอันสามารถทำลายล้างกลุ่มฮาร์ดแวร์ได้อย่างง่ายดาย Explosive Barrel Skibidi Toilet หรือโถส้วมถังระเบิด Skibidi เป็นห้องน้ำส้วมยักษ์บินได้ที่มีความเกี่ยวข้องกับกองทัพหรือกลุ่ม Skibidi มันถูกพบเห็นเพียงช่วงสั้นๆเท่านั้น โดยถูกใช้เป็นอาวุธทำลายล้างสูง ร่วมกับกลยุทธ์การซุ่มโจมตี โดยมีถังทั้งหมด 6 ถัง ซึ่งบรรจุวัตถุระเบิด ซึ่งสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อไททันทั้งสอง ที่ปรากฏในระหว่างการเผชิญหน้าในตอนที่ 65 รูปร่างและลักษณะของ Explosive Barrel Skibidi มีลักษณะคล้ายกับโถส้วม Flying Giant Skibidi มาก โดยมีหน้าตาคล้ายกัน มีถัง 6 ถังที่บรรจุวัตถุระเบิดติดอยู่ด้านข้างโถส้วมสีเทา การต่อสู้และความสามารถของ Explosive Barrel Skibidi ไม่มีความสามารถพิเศษในการต่อสู้ใดๆ ยกเว้นการระเบิดในตัวมันเอง เนื่องจากสามารถทำให้ Levi Titan Cameraman บาดเจ็บได้ แม้ว่าเขาจะป้องกันตัวเองแล้วก็ตาม ต่อไปเป็นเรื่องราวตอนที่ 65 เริ่มต้นด้วยการได้ยินเสียงไซเรนของตำรวจ Jetpack Nail Gunner Police Skibidi Toilet ที่กำลังยิงปืนตะปูใส่ฝ่าย Cameraman จนเสียหลัก Cameraman ในมุมมองบุคคลหนึ่ง หันกลับมาและเอามือปิดหน้า แต่ตำรวจ Skibidi Toilet กลับทำหน้าบูดบึ้งก่อนจะบินจากไป จากนั้นไม่นาน G-Man ตัวปลอมก็บินเข้ามาหาทางฝ่ายของ Skibidi Toilet โดยมีนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet ยิ้มให้กับ G-Man ตัวปลอม ที่เป็นตัวหลอกล่อให้กับพวก Titan Cameraman และ Titan Speakerman มาติดกับดักที่เขาได้วางแผนกันไว้ เมื่อ Titan Cameraman และ Titan Speakerman ต่างมุ่งหน้าไปถึงที่หมาย ฝ่ายของ Skibidi Toilet ทำท่าทางเกือบจะสู้กับทั้งสองคน แต่จู่ๆฝ่ายของ Skibidi ทั้งหมดก็หนีหายตัวกันไปหมด โดยมีนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet โบกมือลาและหายตัวออกไป แล้วปล่อยให้ G-Man ตัวปลอมต่อสู้กับ Titan Cameraman และ Titan Speakerman เพียงลำพัง ในขณะที่ G-Man ตัวปลอมจ้องมองไปยังนักวิทยาศาสตร์ Skibidi และรู้สึกถูกทรยศ เขาก็เผชิญหน้ากับไททันและปล่อยแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาของเขา แต่ Titan Cameraman ใช้โล่พลังงานของเขาบังไว้ป้องกันการโจมตี จากนั้น Titan Speakerman ก็กระโดดข้าม G-Man และยิงใส่เขาจากด้านบน G-Man หันหน้าไปหาเขา แต่เขาถูกขัดจังหวะเมื่อ Titan Cameraman ยิงเลเซอร์อันทรงพลังมาที่เขาทำลายหูฟังของเขา จากนั้น Titan Speakerman ก็คว้า G-Man และตะโกนใส่หู G-Man ก็ตอบโต้ด้วยการโขกหัว Titan Speakerman จากนั้น G-Man ก็พุ่งเข้าหา Titan Cameraman ขณะที่เขาโดน Titan Speakerman พยายามสังหารเขา แต่ก็ไม่มีประโยชน์ จากนั้น G-Man ก็กัด Titan Cameraman และ Titan Speakerman ก็พยายามดึงปุ่มโถส้วม G-Man ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่ก็ไม่ตาย แถม G-Man ยังยิงตาเลเซอร์ไปที่ Titan Speakerman และพวกเขาก็ถูกโยนไปข้างหลัง ขณะที่พวกเขายังคงถูกโจมตีด้วยเลเซอร์ของ G-Man จากนั้นไททันคาเมล่าแมนก็ทุบ G-Man ด้วยค้อนของเขา จนทำให้ปืนใหญ่เลเซอร์สองกระบอกของ G-Man หลุด แล้วไททันคาเมล่าแมนก็ทุบอีกครั้ง G-Man พุ่งเข้าใส่ไททันสปีกเกอร์แมนยิงขีปนาวุธใส่เขา และไททันคาเมล่าแมนก็ทุบอีกครั้ง จากนั้นไททันคาเมล่าแมนก็ต่อย G-Man อย่างรวดเร็ว ในขณะที่ G-Man ตอบสนองด้วยการยิงเลเซอร์ โดยไททันคาเมล่าแมนมีโล่บังไว้คอยป้องกัน แล้วไททันสปีกเกอร์แมนก็กระโดดไปที่หัวของ G-Man แล้วแทงเขาที่ดวงตาด้วยมีดสองเล่ม เมื่อ G-Man ตาบอด ไททันคาเมล่าแมนก็ยิงพลังงานสีน้ำเงินออกจากแกนกลางของเขาและเผา G-Man จากนั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าด้านหลังใบหน้าของ G-Man มี Skibidi Toilet อีกตัวหนึ่งที่กำลังบังคับตัว Decoy G-Man หรือ G-Man ตัวปลอมนั่นเอง ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงเครื่องบินไอพ่นดังขึ้น และไททันทั้งสองก็เผชิญหน้ากับมัน ซึ่งพวกเขาเห็นห้องน้ำ Skibidi ที่มีลักษณะคล้ายกับมิกาเซ่หลายอันตกลงมาใส่พวกเขา ไททันสปีกเกอร์แมนบินหนีไปในขณะที่ไททันคาเมล่าแมนใช้โล่บังเพื่อพยายามป้องกันตัวเอง จากนั้นเกิดการระเบิดขนาดใหญ่ขึ้น และ POV Cameraman ก็ถูกส่งกลับพร้อมกับการมองเห็นที่บิดเบี้ยวของเขาอย่างมาก หลังจากนั้นไม่นาน POV Cameraman ก็ฟื้นตัวเพียงพอที่จะเคลื่อนไหวได้ และไททันสปีกเกอร์แมนก็ล้มลงข้าง POV Cameraman โดยที่ Speaker Shoulder Tower ด้านซ้ายของไททันคาเมล่าแมนขาดพังและลุกไหม้ ช่างกล้องใน POV หันไปทางขวาขณะที่ไททันคาเมล่าแมนที่ได้รับบาดเจ็บค่อยๆลุกขึ้นพร้อมกับแกนกลางลำตัวและแสงของกล้องที่กระพริบ จากนั้นไททันคาเมล่าแมนก็ยกนิ้วโป้งขึ้นก่อนที่จะค่อยๆลดหัวแม่มือลงไป แล้วฉากก็จบลงตรงนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวของ Skibidi Toilet EP ที่ 65 เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย